ลัดเลาะรอบกรุงวันนี้จะพาไปมิวเซียมสยามค่ะ มิวเซียมสยามไม่ได้มีดีแค่พิพิธภัณฑ์นะคะ แต่ยังมีห้องสมุดลับๆ ที่เป็นเหมือนคลังความรู้ เปิดให้ใช้บริการอีกด้วย พร้อมแล้วก็ไปกันได้เลย เมื่อเดินเข้ามาด้านหลังมิวเซียมสยาม จะเห็นตึกสีแดง และเมื่อเราเดินเข้าไปด้านใน ตัวห้องสมุดตั้งอยู่ชั้น 2 นะคะ เราสามารถใช้บริการห้องสมุดนี้ได้ฟรี แต่ก่อนอื่นต้องลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะคะ ห้องสมุดที่นี่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือเครื่องสแกนเนอร์ ข้างในบรรยากาศเงียบสงบ สะอาด แสงไฟกำลังดี เหมาะกับการอ่านหนังสือกันแบบชิลๆเลยค่ะ ที่นี่มีหนังสือให้อ่านกว่า 5,000 เล่ม แต่หลักๆ จะมีหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ สังคม วัฒนธรรม และหนังสือมิวเซียมทั้งแบบฉบับภาษาไทยและก็ต่างประเทศค่ะ และสำหรับห้องสมุดคลังความรู้แห่งนี้มีบริการยืมคืนหนังสืออีกด้วยนะ เมื่อเราเลือกหนังสือเล่มโปรดกันได้แล้ว เราก็มาเลือกที่นั่งกันเลย ที่นั่งมีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะมาคนเดียวหรือมาเป็นกลุ่ม มานั่งโซฟานิ่มๆ แอร์เย็นๆ ชมวิวด้านนอกแบบพาโนรามาได้บรรยากาศสุดๆ สำหรับห้องคลังความรู้มิวเซียมสยาม เปิดให้บริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา หนังสือเปรียบเสมือนอาหารสมองที่ให้ความรู้ อีกทั้งยังเปิดโลกมุมมองความรู้ใหม่ๆ ให้เราอีกด้วย วันหยุดลองหาเวลาว่างมาเติมอาหารสมองกันที่มิวเซียมสยามนะคะ